ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น หลังเก่า ชั้น สาม ถนนศูนย์ราชการ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น บุคลากรรวมทั้งหมด เก้า อัตรา ข้าราชการ สี่ อัตรา หนึ่ง นางดรุณี ชัยเดช ตำแหน่ง หัวหน้าศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง นายอมฤต แสนเมือง ตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ หัวหน้างานวิเคราะห์และวิจัย สาม นางสาวผ่องพันธ์ หนุนนัด ตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ หัวหน้างานบริหารและพัฒนาข้อมูล สี่ นางวัสมน เขาสิม ตำแหน่ง เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน หัวหน้างานบริหารและเจ้าหน้าที่การเงิน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง อัตรา นายสลัด สุจันทร์ ตำแหน่ง พนักงานขับรถยนต์ พนักงานราชการ สี่ อัตรา หนึ่ง นางณัฐนินสาภูสลันฤทธิ์ ตำแหน่ง นักวิชาการแรงงาน สอง นางสาวสุพิชชาบุญศรี ตำแหน่ง นักสถิติ สาม นายอภิชาติ นาหนองตูม ตำแหน่ง นักวิชาการแรงงาน ด้านการวิจัย สี่ นางสาวกาญจนา อุดมพร ตำแหน่ง นักวิชาการแรงงาน ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่ง กาฬสินธุ์ สอง ขอนแก่น สาม ชัยภูมิ สี่ นครพนม ห้า นครราชสีมา หก บุรีรัมย์ เจ็ด มหาสารคาม แปด มุกดาหาร เก้า ยโสธร สิบ ร้อยเอ็ด สิบเอ็ด เลย สิบสอง ศรีสะเกษ สิบสาม สกลนคร สิบสี่ สุรินทร์ สิบห้า หนองคาย สิบหก หนองบัวลำพู สิบเจ็ด อุดรธานี สิบแปด อุบลราชธานี สิบเก้า อำนาจเจริญ ยี่สิบ บึงกาฬ สถานการณ์ตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีประชากรประมาณ สิบแปด ล้านคน เป็นผู้มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปประมาณ สิบห้า ล้านคน จำแนกเป็นผู้อยู่ในกำลังแรงงาน เก้าล้านเจ็ดแสนคน ผู้มีงานทำ เก้าล้านหกแสนคน ผู้ว่างงาน ห้าหมื่นสองพัน คน คิดเป็นอัตราการว่างงานร้อยละ ศูนย์จุดห้า และเป็นผู้รอฤดูกาล ห้าหมื่นหนึ่งพัน คน ส่วนผู้ที่อยู่นอกกำลังแรงงานหรือผู้ไม่พร้อมจะทำงาน มีประมาณ ห้าล้านสองแสนคน จำแนกเป็นทำงานบ้าน หนึ่งล้านสามแสนคน เรียนหนังสือ หนึ่งล้านสี่แสนคน และเป็นเด็ก คนชรา ผู้ป่วย หรือผู้พิการที่ไม่สามารถทำงานได้ ประมาณ สองล้านห้าแสนคน ผลการปฏิบัติงานของศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง โครงการผลิตและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงาน เป้าหมาย เจ็ดหมื่น คน ผลการปฏิบัติงาน สามหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง สาม สอง โครงการขยายเครือข่ายข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงานสู่ตำบล หมู่บ้าน เป้าหมาย เจ็ดสิบแปด แห่ง ผลการปฏิบัติงาน หกสิบหก แห่ง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกสอง งบประมาณที่ได้รับ สามหมื่นสองร้อย บาท การเบิกจ่าย สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสี่สาม สาม โครงการศึกษาทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคต อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ภัตตาคารและร้านอาหาร งบประมาณที่ได้รับ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บาท การเบิกจ่าย แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่สาม รายงานการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อนเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณที่ได้รับ สามแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อย บาท การเบิกจ่าย สองแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยสอง บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ขอบคุณครับ